ค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เออโชคดีทุกคนโชคให้มาทุกคนเด้องวดนะ
ค่ะมาตามแนวทาง
งวดวันที่ 16นี่
กับพ่อเป็ดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมที่มาตามคุณพ่อเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเลขคุณพ่อเขาค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เลขคุณพ่อเขา คลิป2เนาะค่ะคุณพ่อปล่อยแค่2คลิปเนาะค่ะ2ฝันคลิป2โค้งสุดท้ายค่ะ มาตามมือเลขออกเลยเนาะค่ะ เลขของคุณพ่อเพิ่นให้มา156ค่ะโค้งสุดท้ายกับ159ค่ะท่านผู้ชม2ขุมเท่านั้นเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดตัดกับหมุนก็คือได้ของคุณพ่อเนาะค่ะ เพราะว่าเลข3ตัวถ้าให้มานี่ต้องตัดกับหมุนสำคัญเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ตัดกับหมุนนี่คือพลาด ผู้ใดเอาแต่2ตัวท้าย บ่เอา2ตัวหน้าเนาะค่ะ แล้วก็บ่หมุนนี่พลาดค่ะท่านผู้ชมพลาดค่ะ เพราะว่าบางเทื่อ เขาให้บ่ตรงเนาะค่ะให้แบบบ่ตรงๆเลยแบบบางๆไว้แน่ก็ต้องตัดกับหมุนเอาค่ะ งวดนี้ มาตามต่อเนาะค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าซั่น ฝันได้จักมือคุณพ่อ
พันแต่มือมันออกพุ่นละมือเล็กออกแล้ว
ฝันแต่มือเลขออกแล้ว
เออพันแต่มือเล็กออกแล้ว
ยามมื้อแลงฝันเลยบ่คะ
พันเลยว่าคือวันนี้เลยว่าเขาได้เสื้อวัน
ฝันแนวใดคุณพ่อ
เออพันเราไปพอพะไงอันนี้ที่ทงหน้าแล้วกินเหล้าเมา แล้วนั่งกินเหล้าทั้งแค่ <coughs> แล้วก็ศูนย์แห้งนะ เต้นเขาโยงเคงเยงขึ้นต้นแขนลงไปเหมือนให้คนนะ
ค่ะ
ซิมิตี้นะ ซิมิตี้เฮานี่ละเฮาว่าซิมิตี้เขาอย่างนั้นเขาไม่มีเหลืองเราเจ้า มึนแห้งก็มึนแห้งศูนย์พุ่นนะมอนก็ไปหาม กันเจ้าไปศูนย์ให้เขานั่นปึ๊บนี่ คอยจะมาหามเจ้าพุ่นนะคอยจะบ่เขาทั้งเจ้าคอยจะเขาทั้งผู้นี่มันว่านะว่าไปน้ำเจ้าพุ่นนะ
อืม โอ้
เลยว่าแต่ว่ามันบ่มีศูนย์นะงวดเพราะว่ามันบ่ให้ศูนย์นะ เพราะว่า
เขาห้ามไว้วันซะ
เลย เขาห้ามว่าคันเจ้าศูนย์ใส่ผู้นี้นี่คอยจะบ่ไปน้ำเจ้าได้พุ่นนะ คอยจะเขาทั้งผู้นี้พุ่นนะ
อืม ค่ะ
เลยเศร้าบัดแล้วเศร้าศูนย์บัด
โอ
แล้วก็ดี้เลยนะ
อืม
มันมีหยังบัดแล้วก็ เลยถือกันไปบัดนี้นะแล้วก็ว่าถือกันไปปุ๊บเลย
อืม
พอเลยว่าเออที่ไปศูนย์หยังเราก็ตั้งอยู่เทิงละกลัวใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
ก็มันกินแล้วก็เหมือนจะหายนะโดดลงไปไก่เรื่องร่างแข ลงไปข้างแขก็เหมือนศูนย์คล้ายห่างวัวฟังไว้ห่างวัวฟัง
ค่ะ
ที่ตีมันพุ่นน่ะเหมือนแห้งศูนย์แห้ง เศร้าเศร้าเศร้ามันนั่นว่า บ่เศร้าพุ่นน่ะคันเจ้าบ่เศร้าคอยบ่เข้าข้างเจ้าได้พุ่นน่ะคอยจะมาห้ามเจ้าอีกคันเจ้าบ่เศร้าศูนย์พุ่นน่ะ
อืม ค่ะ
เลยเศร้าเลยแล้วก็เศร้าศูนย์บัด
อืม
มาเลยเขาก็ให้เลขตัวนี้แล้วตามเลขอายุเล่านำ
ค่ะ
อายุเล่า89โอ้87
อายุเรา87ปี
87ปี
อืม
มาก็จะให้3ตัวก็987
987
เออ3ตัว
3โต
987เพราะว่าเห็นกวดเราตามไปเทิงแล้วก็ต้นไป จะหายลุมนะ
ค่ะ เก่าเนี่ยมาแต่ไสคุณพ่อ
เก่ากวดเราได้แล้วกินเหล้าตั้งอยู่โคกวดเราทั้งตั้งอยู่
ขวดเหล้านี่ตีเป็นเก้าบ่คะ
กวดเราก็เก่าแล้วเรากวดเราก็เก่าอยู่แล้ว
อืม อืม
ผู้เฒ่าก็เก่าอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เรื่องให้อายุเรา87 ปีแล้วนะ
ค่ะ
เลยเอาเก่า987
อืม987
ในตัวเดียวนี่นะ
ค่ะ คุณพ่อเห็นชัดเจนบ่ขวดเหล้านี่
เห็นแล้วนั่งอยู่โคตั้ง
เป็นเหล้าหยังคุณพ่อ
40 ห้องนี่นะ
40ดีกรีเนาะ
ตั้งอยู่นั่น
อืม อย่าลืมเด้อคุณพ่อ40ดีกรี
บ่ต้องเอาดอกตัวนั้นเห็นแต่กวดมันตั้งอยู่ว่า
อืม
กวดเราอยู่แล้วแต่ว่าเก่า87ตัวเดียวเอาเลยงวด
987
เพราะงวดนี้มีเสน่ห์ละแต่ว่า
มีเท่านี้
พันทน
มีทั้งเบิดร่วมกันนี่อยู่นำกันนี่จักคนคุณพ่อ
3 คน
3คนแต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่าเบิด
บ่ผู้หนุ่มสอง
ผู้หนุ่มสอง
เฮากับหมอนั่นละ ก็หมอหาม น้อยๆเรื่องผู้บ่าวนะ เราผู้เฒ่าเราอยู่กะแล้วเขาก็หามเศร้าเศร้าเศร้าก็เลยเศร้านะแต่ว่าศูนย์บ่มีงอนศูนย์มา
อืม ค่ะ ศูนย์มาม่า
บ่มีศูนย์
ค่ะอายุของเพิ่นจักปีบัดนี้ผู้นั้น
87 ปี
87ปี
ตีเขาก็กวดเราเอาเราก็ใส่น้ำพอดีกวดเรามันอยู่เทิงอยู่แล้ว
อืม
มันจะเป็น987นะ
คุณพ่อให้987
มัน9 ก็7 8 9ไปกันนะ
789 987
ตัวนี้
เป็นฝันแรกคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ที่แรกเลย
ค่ะส่วน2ตัวก็คือ87เป็นอายุ
87ก็อายุเราพอดีไปทำว่าน
อายุเล่า บ้านนี้เพิ่นศูนย์เพิ่นโมโหสิตีคุณพ่อนี่อยู่ไสคุณพ่อ
ที่ ฮะ
อยู่ไสเหตุการณ์เกิดอยู่ไส
ว่าอยู่ในเข็นแข่เนี่ยในแข่มันในนี่ขึ้นแข่อยู่ไสดอกเอาเราไปตั้งไว้แล้วกินแล้วโต้นลงไปหายพุทธพื้น ว่าโว้โว้นะ
เห็นเป็นแค่
แข่นั้นนั่งคิดนั่นแข่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นแค่อยู่ไส
แต่ว่าแข่คือแข่ตัวนี้ก็ว่าน่ะ
อืม
เขามาตั้งไว้ที่กลางแข่เลยมันก็ศูนย์มันก็ลงไปกลาง
ค่ะ
มึนหายโว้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 มองกันนางมาหาม
อืม
เศร้าเศร้าบ่เศร้าได้มันก็มึนแห้งศูนย์แห้งคนน่ะ
ค่ะ
ก็เจ้าศูนย์นี่คอยซีบ่หามเจาะเขาจะไปเข้าข้างทางนั้นเขาว่า เพิ่นเลยเศร้านะ
อืม ค่ะ
ศูนย์บ่มีนะคือว่า
ค่ะศูนย์บ่มีคุณพ่อว่าเนาะ
ศูนย์บ่มี
ค่ะท่านผู้ชมก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะฟังความฝันของคุณพ่อแล้วก็ตีเอาค่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าศูนย์บ่มีดอกมัน
แต่ว่า เจ้าของฝันนี่บ่ให้ศูนย์เนาะค่ะ
ศูนย์บ่มี
บ่ให้ศูนย์ให้เพิ่นให้มากก็คือ987เนาะค่ะ
987
987เลข3ตัว2ตัวก็คือ87เนาะค่ะ
87 ตัวเดียวจะ
บ้านเลขที่คุณพ่อตัวใดเนาะ
39
39เนาะค่ะบ้านเลขที่ของคุณพ่อ
บ่ต้องเอาดอกบ้านเลขที่นะเพราะว่ามันจะมันอยู่หม้องใดแต่ว่าเขียนแข่อยู่แต่ว่าวันนี้ในเฮือน
ค่ะ แต่คุณพ่อเพิ่นให้แค่เลข2ขุมเนาะค่ะ3ตัวกับ2ตัวเท่านั้นเนาะค่ะ
ให้เท่านั้นละ
นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ตีเอาพันแน่นี่
ค่ะแนวทางของคุณพ่อให้มาชัดเจนค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ด ในคลิปนี้เนาะค่ะ คุณพ่อหนาวบ่คะ
เย็นแน่อยู่
โอ้สั่นค่ะท่านผู้ชมสั่น
มันเย็นแน่จังน้อยอยู่ยามเช้า
ค่ะเสื้อแขนยาวกับบ่นุ่งเนาะค่ะอากาศเย็นยามมื้อเช้าค่ะก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะดูแลสุขภาพนำเนาะค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่บ่ทันร้อนเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่ทันฮ้อน
ยามมื้อเช้าอากาศยังเย็นยังหนาวอยู่ค่ะก็ดูแลสุขภาพกันนำเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภ
ประโสลาสู้กันทุกคนนะ
ได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดเนาะค่ะ ในงวดนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ยังว่านี่ครั้งหนึ่งครั้งแรก
ค่ะสำคัญ
ฟังก่อนฟังไปอีก
ค่ะ แล้วก็รอโค้งสุดท้ายนำเนาะค่ะเดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนำเนาะค่ะแต่ส่วนมาก ถ้าคุณพ่อบ่ฝันก็ต้องรอจนกว่ามือเลขออกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นอยู่
จังสิยืนยันได้เนาะค่ะว่าคุณพ่อนี่สิได้ตัวเลขตัวใดค่ะ
ตัวใดที่อยู่ ตัวใดที่อยู่ตัวใดบ่อยู่นะ
ค่ะสำคัญก็ให้ทาเนาะค่ะแม่นสิสวยปานใด ก็มาตามให้คือเก่าเนาะค่ะ ก็พยายาม สิมาให้เช้าเนาะคุณพ่อเนาะพยายามมาให้เช้าค่ะ
แม่น
เพื่อที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งเนาะ
ว่าสิหาซื้อได้ ในเบิ่งพอได้หาซื้อได้
ค่ะได้หาซื้อได้ค่ะ งวดวันหันคุณพ่อกับเขาโค้งสุดท้ายเนาะ
มือถ่ายสวยเลย
ค่ะคุณพ่อให้ 159กับ156เนาะค่ะถ้าผู้ใด ตัดแล้วก็กลับเอาก็คือได้ค่ะท่านผู้ชมเลข3ตัวก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเนาะค่ะกันไว้ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ว่ามีแล้วมีซ้ำนี่ละพันซ้ำนี่
ค่ะ
ได้ซ้ำนี่
ขอขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
โชคดีทุกคนให้โชคให้มาทุกคน
สาธุสาธุสาธุแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568ค่ะ
ก็มาสรุป
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อในงวดนี้เนาะค่ะคุณพ่อนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะฝันมื้อคืนเลขออกแล้วเลยเพิ่นว่าค่ะในคืนนั้นเนาะค่ะต่อวิกต่องวดเลยเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะคนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่าค่ะเป็นผู้ชายเนาะค่ะยืนอยู่ตะแคแต่บ่ฮู้ว่าตะแคนั้นอยู่ไสเพิ่นว่ายืนอยู่ตะแคแล้วก็โดดลงมาเพิ่นว่า แล้วก็ สิตีพ่อเป็ดเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ ผู้เฒ่าที่ฮู้จักกันนี่ก็คือเพิ่นเมาเหล้าเนาะค่ะเมาเหล้าแล้วก็โมโหแบบคัก แล้วก็มึนขึ้นทันทีสิตีพ่อเป็ดเพิ่นว่าแล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งนี่มาห้ามไว้เนาะค่ะว่าอย่าเฮ็ดไดว่าซั่นอย่าตีเพิ่นไดถ้าตีเพิ่นนี่ข่อยบ่เข้าข้างเจ้าไดข่อยบ่อยู่นำเจ้าไดเพิ่นว่าค่ะ บอก ผู้เฒ่าที่เมาเหล้าเนาะค่ะ หลังจากนั้นผู้เฒ่าที่เมาเหล้า ก็เศร้าเนาะค่ะหยุดความโมโหไว้เนาะค่ะแล้วก็ดีเลยเพิ่นว่าค่ะเศร้าที่สิตีพ่อเป็ดเนาะค่ะ ก็ดีหายปานปิดถิ่มเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นพ่อเป็ดก็หูเมือเนาะค่ะพ่อเป็ดให้แนวทางมากก็คือ987เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝัน9ตีมาจากผู้เฒ่า87ตีมาจากอายุของ ผู้เฒ่าที่ฮู้จักกันล่ะเพิ่นเมาเหล้าเนาะค่ะ แล้วก็87ค่ะท่านผู้ชม เลข2ตัวเป็นอายุของผู้เฒ่าเนาะค่ะ ที่ฮู้จักกันละเพิ่นเมาเหล้าเนาะค่ะ เป็นอายุของเพิ่นอายุเพิ่น87 ปีเนาะค่ะเพราะว่าพ่อเป็ดได้ไปถามเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ว่าอายุจักปีเพราะว่าฝันเกี่ยวเพิ่นเนาะค่ะพ่อเป็ดก็เลยให้แนวทางมาเลข3โตวกับเลข2โตวเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคน แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุนนำเนาะค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ